มาถักเจ้าหนูเรมี่จากเรื่อง Ratatouille กันค่ะ อุปกรณ์ก็มีไหมพรม เข็มถัก เข็มเย็บ ปืนกาว กรรไกร ผ้าสักหลาดสีดำ และที่สำคัญค่ะ ใยโพลีเอสเตอร์ เราจะเริ่มด้วยไหมพรมสีเทาค่ะ ถักเป็น Magic Ring นะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราทำเราจะชอบเริ่มโซ่หนึ่งก่อน แล้วจบด้วยการลดห่วงค่ะ ในกรณีนี้ถ้าใครไม่ถนัดก็จะถักแบบ Spiral ก็คือไม่มีการขึ้นโซ่ไม่มีการลดห่วงก็ได้ แต่การทำขึ้นโซ่แบบนี้จะช่วยให้เราอ่านชั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ จากชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็จะมองเห็นง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้คลิปหรือตัวช่วยนับชั้นเลยค่ะ สำหรับชั้นแรกนะคะ คล้องไหมพรมเป็นห่วงและถักหกควักธรรมดาลงไป ในกรณีต่อไปเราจะเรียกควักธรรมดาว่าคอทอนะคะ หรือถ้าใครอ่านแพทเทิร์นแบบญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่า X ค่ะ ดึงปลายเชือกวงกลมให้แน่นนะคะ จนคล้องกันแน่นเป็นวงกลม แล้วก็ทำการลดห่วงที่โซ่แรกที่เราเริ่มนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ชั้นต่อไปขึ้นโซ่หนึ่งก่อน ชั้นที่สองจะเป็นการถัก increase นะคะ จากแพทเทิร์นที่เราเขียนไว้ increase ก็คือการถักเพิ่มหนึ่งหลัก ลงไปในช่องเดียวกัน พอจบชั้นก็อย่าลืมลดห่วงค่ะ ชั้นที่สามค่ะ เริ่มโซ่หนึ่งเหมือนเดิม ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง และถัก increase ค่ะ ในหลายๆกรณี แพทเทิร์นของญี่ปุ่นจะเรียก increase ตัวนี้ก็คือแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว V นะคะ แต่เนื่องจากอันนี้เราจะเขียนแพทเทิร์นเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลยเขียนว่า increase หรือ inc ค่ะ พอจบชั้นก็อย่าลืมลดห่วงเหมือนเดิมเลยค่ะ ชั้นที่สี่คือการถักคอทอสองครั้งและ increase หนึ่งครั้งค่ะ ชั้นที่ห้าจะเป็นการถักคอทอตลอดทั้งแนวจนถึงชั้นที่สิบห้าเลยค่ะ พอเราถักครบ สิบห้า ชั้นแล้วก็จะได้สัดส่วนแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่ยาวลงมานะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีเส้นโซ่หนึ่งที่เราทำไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการถักลดกันค่ะ ถักลดในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า decrease นะคะ เราก็จะขอพูดว่า decrease เลยละกันเป็นการลดห่วงนะคะ ชั้นที่ สิบหก เริ่มด้วยโซ่หนึ่ง ถักคอทอสองครั้งและ decrease ค่ะ ก็จะเหลือ สิบแปด หลักนะคะ ถ้าอย่างกรณีนี้ใครที่ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่ขึ้น ก็จะได้ตุ๊กตาที่ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขยายแพทเทิร์นก็ได้ ชั้นที่ สิบเจ็ด ค่ะ เริ่มโซ่หนึ่ง คอทอหนึ่งครั้งและ decrease ค่ะ จะเป็นการลดสัดส่วนเหมือนกับตอนที่เราเพิ่มเลยนะคะ จะทำให้ด้านบนและด้านล่างมีความ smooth เหมือนกันค่ะ ถักไปจนจบชั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมลดห่วงตอนจบด้วยนะคะ ถึงชั้นนี้เราจะหยุดพักกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะยัดใยสังเคราะห์ค่ะ ใยสังเคราะห์ตัวนี้ของเราใช้เป็นแบบใยฟูๆนะคะ แต่ถ้าใครพอหาได้ที่เป็นใยเม็ดกลมๆนะคะ ก็จะทำให้ตุ๊กตาของเราไม่แฟบค่ะ เวลาอยู่นานๆไปก็จะยังคงแน่นเหมือนเดิม แล้วก็ทำการจัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ ให้เป็นทรงยาวๆน่ารักแบบนี้เลย หลังจากนั้นชั้นที่ สิบแปด ค่ะ มาทำการถักปิดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำการรวบเลยค่ะ decrease เลยนะคะ พยายามระวังไม่ให้ใยสังเคราะห์ติดหลุดออกมากับเข็มถักที่เราควักเข้าไปค่ะ ค่อยๆใช้มือกดช่วยเรื่อยๆนะคะจบชั้นทำการลดห่วงให้เรียบร้อยค่ะ ถึงชั้นนี้ตัดไหมให้ยาวเข้าไว้นะคะ เพื่อที่เราจะใช้เย็บปิดก้นค่ะ เสร็จแล้วใช้เข็มไหมพรมตัวนี้นะคะ ที่จะมีขนาดใหญ่กว่าเข็มทั่วไป เป็นตัวเย็บไหมพรมปิดก้นให้เรียบร้อยค่ะ ไม่มีรูปแบบอะไรนะคะ เย็บง่ายๆได้เลย พอเย็บเสร็จก็ทำการซ่อนปลายไหมพรมนะคะ และตัดให้เรียบร้อยค่ะทีนี้ส่วนตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มถักหูกันค่ะ ใช้ไหมพรมสีเทาและสีชมพู เริ่มจากการคล้องไหมพรมเป็นวงกลมนะคะ โซ่หนึ่ง ถักหกคอทอค่ะ ดึงเป็นวงกลมให้แน่นให้เรียบร้อย ทำการลดห่วง ชั้นที่สองก็จะเป็นการถัก increase ค่ะ ลดห่วงให้เรียบร้อยเหมือนกันในส่วนหูนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ถักแค่สองชั้น แต่ถักสีเทาจำนวนสองชิ้น และสีชมพูสองชิ้น ทำการเหลือปลายไหมของสีเทาให้ยาวๆไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนสีชมพูไม่จำเป็นต้องเหลือปลายด้ายให้ยาวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สีเทาในการเย็บค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาประกบกันค่ะแล้วก็เย็บตลอดชิ้นงานได้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นนะคะเสร็จแล้วก็จะได้หูที่น่ารักแบบนี้เลยค่ะ มาถักแขนกันค่ะ ส่วนแขนและขาจะเริ่มที่สีชมพูก่อนนะคะ คล้องไหมพรมเป็นวงกลม ส่วนแขนจะใช้แค่ห้าคอทอนะคะ และทำการดึงให้เรียบร้อยค่ะ ลดห่วง ชั้นที่สองจะทำการเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะสีชมพูก็จะเหมือนกับเป็นมือนุ่มนิ่มน่ารักนะคะ สีเทาก็เป็นแขนค่ะ ในช่วงที่เราถักเปลี่ยนสีก็ทำการเก็บปลายไหมพรมที่เปลี่ยนสีให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ในส่วนแขนขาที่เราจะต้องเย็บ อย่าลืมเหลือปลายด้ายเอาไว้ยาวๆหน่อยนะคะ จะได้เย็บสะดวก ถ้าเราเหลือสั้นเกินไปอาจจะต้องต่อไหมพรมก็จะมีความลำบากมากขึ้นค่ะ ส่วนแขนและขาไม่จำเป็นต้องยัดใยโพลีเอสเตอร์นะคะ เราจะใช้วิธีการเก็บปลายไหมพรมแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในส่วนแขนและขาแทน จะได้สัดส่วนที่พอดีเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยัดเข้าไปแน่นพอสมควรแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าใครชอบให้แน่นๆบวมๆก็ยัดได้นะคะ ส่วนถ้าใครที่ตามไม่ทันก็แคปแพทเทิร์นตัวนี้ไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหูแขนขาแล้วก็จมูกค่ะ เราจะทำการมาเย็บติดกับส่วนตัวนะคะ สังเกตว่าเราจะเห็นส่วนที่เป็นแถวของโซ่นะคะ ทำการหมุนไปด้านหลัง เราก็จะคงไว้ว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านไหนคือด้านหลังนะคะ เย็บติดหูเริ่มต้นที่ประมาณแถวที่สามค่ะ เย็บเสร็จแล้วทำการล็อกให้แน่นแล้วซ่อนปลายด้ายให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือหูที่เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเย็บในระดับที่ตรงกันเป๊ะเลย ด้านหน้าก็จะเกลี้ยงแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแนวโซ่ค่ะ ต่อไปเราจะเย็บแขนนะคะ แขนจะอยู่ที่ประมาณชั้นที่สิบเอ็ดค่ะ วางตำแหน่งให้ตรงกับหูนะคะ ก็คือจะอยู่ที่แนวด้านข้างพอดี เป็นการเกี่ยวทับแถวที่สิบเอ็ดไปเลยนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ซ่อนปลายด้ายให้เรียบร้อย ส่วนขาก็จะหงายด้านล่างขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พยายามวางแนวให้ตรงกับแขนนะคะ ทำประมาณชั้นที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ของส่วนตัวค่ะ แล้วก็เย็บเข้าไปเลยค่ะ จะไม่ได้เย็บเหมือนกับแขนนะคะ แขนจะเป็นการเย็บรวบทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่าส่วนขานี่จะเย็บเป็นวงกลม ค่อยๆเย็บวนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเก็บปลายไหมพรมแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นการเย็บจมูกค่ะ จะอยู่กึ่งกลางของหน้าเลย ประมาณชั้นที่แปดหรือเก้า หรือถ้าใครเห็นว่าควรจะสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแล้วแต่ว่าเรามองความน่ารักอยู่ที่ตรงไหน วิธีเย็บก็เหมือนกับการเย็บขาเลยค่ะ เย็บเป็นวงกลม ควบรวมประมาณชั้นที่แปดและเก้าค่ะ เสร็จแล้วทำการเก็บปลายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ ซ่อนในตัว แล้วก็ตัดปลายไหมทิ้งค่ะ เสร็จแล้วหันมาด้านหลังค่ะ กะให้อยู่ประมาณกึ่งกลางลำตัวนะคะ หรือประมาณส่วนก้น ก็ประมาณชั้นที่สิบสี่หรือสิบห้า ทำการควักปลายไหมพรมออกมาก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นการถักโซ่เฉยๆนะคะ ควักปลายออกมาระวังอย่าให้ใยโพลีติดออกมาด้วยนะคะ ทำปมให้เรียบร้อย แล้วก็ดึงกลับไปเพื่อซ่อนในตัวค่ะ หลังจากนั้นคล้องเข็มและถักโซ่ค่ะ ประมาณ สิบสาม โซ่นะคะ หรือถ้าใครต้องการหางที่ยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อันนี้คิดว่าน่าจะพอดีกับตัวนะคะ หลังจากนั้นตัดปลายไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ ดึงให้แน่นๆก่อนแล้วตัดให้สั้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วแต่งหน้าให้เจ้าหนูเรมี่กันค่ะ ในส่วนของตาจะใช้สักหลาดสีดำหรือลูกปัดสีดำก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ส่วนในกรณีนี้จะใช้สักหลาดสีดำค่ะ ทำการตัดเป็นวงกลมเล็กๆ คอยทาบกับใบหน้าตลอดนะคะ ว่าพอดีกับหน้าหรือยัง ได้ขนาดที่เหมาะสมหรือยังค่ะ เมื่อเสร็จครบทั้งสองชิ้นแล้ว เราจะทำการติดกาวนะคะ ด้วยปืนกาวค่ะ ก็ติดลงไปเลยง่ายๆ ถ้าใครไม่มีปืนกาวก็ใช้เป็นกาวยูฮูแบบน้ำก็ได้นะคะ เป็นกาวอเนกประสงค์ที่สามารถติดกับไหมพรมหรือสักหลาดได้ค่ะ ส่วนถ้าใช้ลูกปัดก็คือเย็บได้เลย ต่อไปมาทำหมวกเชฟกันค่ะ เจ้าหนูเรมี่ทำงานอยู่ในครัวก็ต้องใส่หมวกเชฟให้น่ารักหน่อยนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่หกค่ะ และถักคอทอลงไปที่โซ่ที่สองจากเข็มนะคะ หรือเป็นโซ่หลักที่ห้านั่นเองค่ะ ถักคอทอห้าครั้งค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เริ่มโซ่หนึ่งก่อน และพลิกค่ะ ในกรณีนี้เราจะถักแบบ back loop only นะคะ ก็คือการถักแนวหลังเท่านั้น ในปกติเราจะรวบไหมพรมสองเส้นนะคะ ก็คือที่เราเกี่ยวขึ้นมาให้ดูตรงนี้ แต่ back loop only เราจะรวบเฉพาะเส้นหลังค่ะ ก็เริ่มถักตั้งแต่ชั้นที่สองถึงชั้นที่สิบได้เลยนะคะ การถัก back loop only จะทำให้งานของเรามีลักษณะที่มีรายละเอียดนะคะ มี curve มีหยัก มีทรงนะคะ ก็เหมาะกับการทำเป็นหมวกเชฟมากเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย สังเกตว่าเป็นคลื่นเลยนะคะ เสร็จแล้วม้วนและประกบเย็บติดกันค่ะ ให้เป็นวงกลมแบบนี้เพื่อจะเป็นส่วนหมวกเชฟยาวๆนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรกของหมวกเชฟนะคะ หมวกเชฟชิ้นที่สองค่ะ ใช้ไหมพรมสีขาวเหมือนเดิมเลย ทำไหมพรมให้เป็นห่วง Magic Ring นะคะ ชั้นที่สองก็ increase ให้ได้สิบหลักค่ะ จากนั้นก็นำมาเย็บปิดที่ส่วนหมวกค่ะ ให้เป็นส่วนด้านบนของหมวกนะคะ ส่วนหมวกสามารถถักได้สองรูปแบบตามความถนัดนะคะ ก็คือถักเหมือนที่เราทำแขนทำขา หรือว่าจะมาถักแยกชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ที่ถักแบบนี้เพราะว่าได้ลวดลายได้รายละเอียดที่สวยงามนะคะ ชิ้นที่สามหรือส่วนที่สามก็คือการถักขอบหมวกนะคะ เริ่มจากปลายด้านล่างเลยค่ะ ด้านบนเราเย็บปิดไปแล้ว ด้านล่างเราก็ถักคอทอสิบหลักสองชั้นนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นหมวกเชฟ มี curve มีสไตล์ เราจะยัดใยโพลีเอสเตอร์เข้าไปด้วยนะคะ จะทำให้หมวกอยู่ทรงค่ะ แล้วก็เย็บติดที่หัวตุ๊กตาได้เลย เย็บประมาณชั้นที่สองค่ะ เย็บเหมือนกับส่วนจมูกแขนขาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็น่ารักแบบนี้เลย หรือเราจะตรึงเอาตรงกลางของหมวกด้านบนลงไปด้วยนะคะ ให้หมวกยุบๆนิดนึงน่ารักดีค่ะ สุดท้ายแล้วมาทำฟักทองกันค่ะ จะเป็นตุ๊กตาฮาโลวีนได้ยังไงถ้าเราไม่ให้เรมี่ถือฟักทองสักนิดสักหน่อย ฟักทองทำง่ายๆนะคะ คล้ายกับตัวตุ๊กตาเลยค่ะ แพทเทิร์นอันนี้สามารถแคปได้เลยนะ เสร็จแล้วทำการเย็บปิดให้เหมือนกับตัวของเรมี่เลยค่ะ หลังจากนั้นพยายามเอาปลายด้ายให้อยู่ตรงกลาง และเย็บตรึงให้เป็นรูปทรงของฟักทองค่ะ โดยการพาดไหมพรมลงมาแบบนี้ ดึงขึ้นและดึงให้แน่นเลยค่ะ ฟักทองลูกเล็กขนาดนี้จะทำประมาณ ห้า ครั้งนะคะ จะได้สัดส่วนที่กำลังน่ารักกำลังพอดีค่ะ ถ้าเย็บถึงหกมันจะละเอียดเกินไปติดหน้าตาลำบาก หลังจากนั้นทำการตัดสักหราดให้เป็นหน้าฟักทองแบบนี้ค่ะ ตาสามเหลี่ยมกับปากมีรอยหยักนะคะ เสร็จแล้วก็ทำมาคล้องเกี่ยวกับแขนของเรมี่ จะใช้สักหราดตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วติดปืนกาวเอา หรือว่าจะใช้ไหมพรมสีดำเย็บติดก็ได้ค่ะ หรือติดพวงกุญแจเพื่อเพิ่มประโยชน์การใช้งานค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ตอนนี้ถักเสร็จแล้วไปอวดกันได้ที่ Instagram Twitter ของ Changplai.Ploy นะคะ ส่วนคลิปต่อไปเราจะถักอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ